จ๋า
จ้า
จ๋า
ก็ตั้ง
ขอตังค์มาทำอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทีเดี๋ยวก่อนตาถามก่อน
เอามาม่า
<laughs> เอามาม่าเหรอ หันหน้ามาที่หันหน้ามาที่เอามาม่า หนูจะไปซื้อมาม่าเหรอ
มาม่า
อ๋อ เอาหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนปากจูก่อน หอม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 แก้มตาก่อน
ทำยังไงเอา
จ้าก่อน จ้าก่อน
จ้าก่อน
จ้าก่อน จ้าก่อน
จ้า
จ้า
สวยๆ
โอ้เอา20 บาทไม่โลภด้วย เอา20 บาทโอ้เอา20 บาทใช่ไหมอันนี้ให้ยายให้ยาย อันนี้เอาไปให้ยายเออยายจะซื้ออะไรถามยายสิ
ซื้ออะไร ซื้อค่าแรงยายใช่ไหมเนี่ย
มาหอมก่อนมาหอมก่อน ขายพัดลมให้ตาก่อนดิขายพัดลมก่อน
ดูอะไรอ่ะ
ฮะ
ยายดูอะไร
bye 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 ของขวัญ bye bye FC ก่อน
บายบาย
bye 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 FC หนูจะไปซื้อมาม่าบอกสิ
บอกบอกตาโก
อืม